หรือว่าเราจะแวะซื้อของที่ร้านนี้ดีเปล่าวะเดี๋ยวนะไม่ได้มาซื้อของนานคือร้านอาจจะเปลี่ยนไปเยอะเลยโอ้โหย้ายที่นั่งใหม่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะตรงโต๊ะนี้เขาขายอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีข้าวเหนียวมีอะไรไว้เนี่ยเยอะเลย
จะซื้ออะไร
อ๋อยังไม่ได้ซื้อครับผมมาดูร้านเฉยๆโอ้โหร้านเปลี่ยนใหม่อุ้ยมีกางเกงช้างขายด้วยเนี่ยอย่างเท่เลยว่ะแล้วก็มีข้างในโอ้โหมีขี้เหล้านั่งกินเหล้ากันอยู่ด้านในนี่มีอะไรบ้างก็มีพวกขายของด้านในเหมือนเดิมนี่หว่าโอเคตอนแรกว่าจะซื้อขนมตอนนี้ไม่ซื้อละไม่ค่อยหิวมาละไปแล้วทีนี้อะไรวะเนี่ยเข้ามาเดินในร้านเขาแล้วก็ออกมาขึ้นรถไกลจะค่ำแล้วขับไปที่ทำงานเลยแล้วกันสถานที่ทำงานมันก็อยู่ไกลอยู่นะ โอเคขับตาม GPS หรือว่าแผนที่มาเลี้ยวขวานี่แหละใกล้ถึงละขับออกมาจากตัวหมู่บ้านเลยนะเนี่ยกว่าจะมาถึงทางด้านหน้าด้านข้างเป็นป่าเป็นภูเขาอะไรวะเนี่ยเยอะเลยนี่ไงถึงละเลี้ยวเข้าไปหัวหน้าก็บอกมาก่อนหน้านี้ว่าขับเข้ามาแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยนะช่วงเวลา2 ทุ่มอ๋อนั่นไงใครวะเนี่ย
ขับไปจอดตรงเลย
อ๋อครับผมโอเคเขาบอก